สวัสดีครับผมช่างเทพนะครับผม พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ วันนี้จะมาทดสอบนะครับผม เพื่อไขข้อสงสัยนะครับที่หลายท่านอยากจะทราบนะครับว่า เจ้ามินิไบค์สามารถขึ้นทางชันได้ไหมนะครับผม ก็เลยมาทดสอบที่ เป็นเนินนะครับผมเป็นเนินเล็กๆนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะให้ เจ้ามินิไบค์ขึ้นไปตรงเนินตรงนี้นะครับ ความชันของเนินก็อยู่ประมาณ 45 องศานะครับผม เดี๋ยวเราจะลอง สามรูปแบบนะครับก็คือ รถเคลื่อนแล้วก็ดันขึ้นเนินนะครับ ด้วยความเร็วนะครับผมแล้วก็รอบที่2ก็จะเป็น ขับช้าๆแล้วก็ดันขึ้นเนินนะครับ ส่วนรอบสุดท้ายก็คือรถจอดอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ดันขึ้นเนินเลยนะครับผม นี่นะฮะ จะมาทดสอบดูตัวนี้เป็นมินิไบค์ล้อขอบ7นิ้วนะครับ ยางขนาด16คูณ7 16คูณ8-7นะครับผมเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ช่างเบียร์เป็นคนจัดนะครับผม ช่างเบียร์น้ำหนัก86กิโลกรัมนะครับ เนี่ยนะฮะรอบแรกผ่านไปนะครับ รอบที่2ขับเบาๆนะครับแล้วดันขึ้นเนินนะครับผม โอเค เบาๆนะครับแล้วดันขึ้นเนินนะครับผม ส่วนรอบสุดท้ายก็คือรถจอดอยู่กับที่นะครับผมจอดนิ่งๆนะฮะ แล้วก็ดันขึ้นเนินนะครับผม อาจจะมีเค้นเครื่องช่วยนิดหน่อยนะครับ เนี่ยนะฮะ ดูอีกเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ เพื่อไขข้อสงสัยนะครับผม <laughs> รอบมาไม่ทันนะครับผม เปิดคันเร่งช้าไปหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาดูภาพมุมสูงบ้างนะครับผม จะดูภาพมุมสูงนะครับ เดี๋ยวจะดูการขึ้นเนินในรอบสูงๆนะครับ ดันขึ้นด้วยความเร็วเลยดันขึ้นด้วยความเร็วเลย โอเค โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมการเซ็ตรถก็สำคัญนะครับผม เครื่องยนต์ ความแรงของเครื่องยนต์ก็มี ส่วนอย่างมากนะครับผมรวมทั้งการเซ็ตสเตอร์หลังนะครับ ชุดคลัตช์ก็สำคัญนะครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของช่างเทพนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ